ทำงานหนักจนตาย มีด้วยนะ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ตั้งแต่เด็กมาก็มักจะได้ยินทำนองว่าการทำงานไม่ได้อะไรนะ ไม่ได้ ไม่ได้ทำให้ใครตาย แต่ถ้าไม่ทำก็คือจะไม่มีตังค์ อ่า อันนั้นก็ถูกต้อง แต่ว่าในนี้เขาหัวข้อเขาบอกว่างานกำลังฆ่าเราและไม่มีใครสนใจเลย อาจจะต้องมาแยกว่าทำ ทำงานอะไรด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าทำงานที่มันมีความเครียด มีความกดดันสูง คือตัวงานน่ะไม่ได้ฆ่าคนหรอก เพราะเราก็ต้องเป็นคนตัดสินใจเองว่าเราจะทำอันนั้นหรือเปล่าถูกไหม แต่ว่างานบางงานอาจจะมีความเครียด มีความกดดันสูง แล้วมันก็อาจจะบั่นทอนสภาวะจิตใจ คือ คือที่ตายเนี่ยไม่ใช่งานมาฆ่า แต่ว่าอาจจะเป็นคนที่ เอ่อ มีปัญหาทางด้านของสุขภาพมากขึ้นเรื่อยๆ หรือว่าตัดสินใจปลิดชีวิตตัวเอง เพราะความเครียดความกดดันก็เป็นไปได้นะครับ ก็ยังไงรายละเอียดก็มาดูตามในนี้ คือ คือที่บอกว่าขึ้นอยู่กับทำงานอะไรด้วย ถ้าเกิดว่าทำงานที่ชอบ หรือว่าทำงานที่โอเคกับมันไม่ได้มีความเครียดหรือ หรืออะไรมากมายเนี่ย ก็ทำ ทำเยอะมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกใช่ไหม ก็คำบรรยายใต้รูปบอกว่า อ๋อ เดี๋ยวคราวนี้ลงไว้ใต้วิดีโอ เอ่อ เขาบอกว่างานวิจัยในสหรัฐและสหราชอาณาจักรบอกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่ลางานเป็นผลมาจากความเครียดเกี่ยวกับงาน ก็ยิ่งรายได้สูงก็ความเครียดก็ยิ่งมากตามไปด้วย ก็ผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยในอังกฤษว่าการงานฆ่าชีวิตไม่ใช่เพียงแค่เป็นเพียงแค่สำนวนโวหาร เขาเป็นผู้แต่งหนังสือถึง สิบห้า เล่มในหัวข้อเกี่ยวกับทฤษฎีการจัดการและทรัพยากรมนุษย์ว่าเขาเป็นนักคิดเรื่อง เอ่อ เป็นคนมีชื่อเสียงและกันจบ ผลงานล่าสุดของเขา Dying for a Paycheck หรือสิ้นชีวิตเพื่อเงินเดือน เมื่อปีที่แล้วบอกว่าการใช้ใช้ชีวิตในยุคสมัยใหม่ในหลายแง่ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานติดต่อกันเป็นเวลานาน ความขัดแย้งที่บ้านและที่ทำงาน และความไม่มั่นคงทางการเงิน กำลังทำลายทั้งสุขภาพและร่างกายของคนทำงาน คือในภาพโพสต์ของออฟนะ ที่เคยไปเที่ยวมาเนี่ย เราก็อาจอาจจะเราอาจจะเห็นแค่คนบางกลุ่มก็ได้นะ เออ เราก็มองว่าเออฝรั่งเขาน่าจะมีช่วงเวลาว่างให้ไปพักผ่อนหรือว่าไปเนี่ยเนี่ยมีสวนสาธารณะหรือมีธรรมชาติหรือมีอะไรที่แบบว่าเออน่าจะมีเวลาว่างมากกว่าใช่ไหมเออที่แน่ๆคือเขาทำงานน้อยกว่าแน่นอน เพราะว่ายังไงเสาร์อาทิตย์ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่น่าไม่ทำงานใช่ไหมเพราะเราเคยพูดหัวข้อประมาณว่าคนยุโรปทำงานสักเดือนสักสัปดาห์ละกี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าก็ประมาณสี่สิบชั่วโมงบวกลบก็ถ้าทำแค่จันทร์ถึงศุกร์ก็ประมาณวันละแปดชั่วโมงเออก็ก็ถ้าเข้างานแปดโมงเลิกสี่โมงเย็นอ้ออาจจะเป็นห้าโมงเย็นก็ถือว่าปกติ แต่กลับกลายเป็นว่าในนี้ที่พูดถึงในนี้คือเหมือนกับเขาก็มีความเครียดสูงเช่นเดียวกัน แต่เขากลับเริ่มต้นถึงคนญี่ปุ่นนะครับในในหนังสือของคนเนี้ยที่เป็นคนอังกฤษที่พูดเนี่ย ก็ชาวญี่ปุ่นวัย สี่สิบสอง ที่เพิ่งเสียชีวิตจากอาการหัวใจวายที่ออฟฟิศของเขาในกรุงโตเกียว อ๋ออันนี้ไม่เกี่ยวกับโควิดนะ เพราะว่าข่าวนี้คือตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้ว เขาทำงาน เจ็ดสิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และใช้เวลาเกือบ สอง ชั่วโมงในการเดินทางไปทำงาน ต่อสัปดาห์ถ้าทำงานไม่รู้ทำงานกี่วัน ถึงแม้จะทำงาน ตั้งเจ็ดวันต่อสัปดาห์เลยอะไม่มีวันหยุดเลยก็เฉลี่ยตั้งวันละสิบชั่วโมงนะ ถ้าเข้างานทีแปดโมงก็คงเลิกแบบว่า เกือบทุ่มสองทุ่มอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เดินทางเกือบสองชั่วโมงน่าจะรวมไปกลับอีก ฉะนั้นต้องออกเช้าแล้วกว่าจะกลับถึงบ้านก็ดึก เป็นอย่างนี้ทุกวัน ก่อนจะเสียชีวิตเขาทำงานติดต่อกันถึงสี่สิบวัน ก็คนเขียนหนังสือตรงนั้นเขาก็วิจารณ์ว่าเป็นระบบใช้แรงงานที่ไร้มนุษยธรรม และไม่ได้เกิดขึ้นในญี่ปุ่นเท่านั้น เขาบอกว่า หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของชาวอเมริกันเชื่อว่าความเครียดทำให้พวกเขาป่วย และ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มั่นใจว่าพวกเขาต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะสาเหตุจากการทำงาน ประเด็นคือ มาจากความเครียด ความเครียดมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของชาวอเมริกัน หนึ่งจุดสอง แสนคนต่อปี แต่ละปีผู้ว่าจ้างต้องเสียค่าใช้จ่ายการรักษาพยาบาลมากกว่า สามแสนล้านดอลลาร์ ถ้าเกิดคุณนิยามว่าระบบแรงงานเลวร้ายถึงขั้นเป็นพิษเนี่ย คุณมีหลักฐานอะไร ว่าชีวิตการทำงานในสมัยใหม่กำลังส่งผลกระทบต่อพนักงาน เอามันก็มีนะ มันก็มีก็ อย่างที่บอกยิ่งรายได้สูง คือคนสมัยนี้มีรายได้ที่มากกว่าคนสมัยก่อนมากแน่นอน แต่วงเล็บค่าครองชีพก็มากตามไปด้วย <laughs> เออ แล้วก็ส่วนใหญ่เขาก็ ประชากรก็น้อยลง ฉะนั้นคนหนึ่งคนเนี่ยจะต้องสามารถทำงานได้เท่ากับ คนหลายคนในอดีต แล้วก็ บริษัทก็ต้องการมียอดขายอะไรมากขึ้น แต่วงเล็บเขาก็ให้เงินมากขึ้นด้วยนั่นแหละ แต่ว่าแน่นอนเงินที่ได้มากขึ้นก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่มากขึ้น แล้วถ้าเกิดยังเป็นหนี้เป็นอะไรพวกนี้อีกเนี่ยนะ คือมันก็มีความกดดันอะ การทำงานติดต่อกันเป็นเวลานาน การถูกปลดออกจากงาน ไม่มีการช่วยเหลือด้านค่ารักษาพยาบาล และความเครียดล้วนส่งผลต่อความไม่มั่นคงทางการเงินอย่างมาก ระบบการทำงานกลายเป็นสิ่งที่ไร้มนุษยธรรมไปแล้ว ด้านหนึ่งเจ้าของธุรกิจละทิ้งภาระความรับผิดชอบที่มีต่อพนักงาน และอีกด้านหนึ่งคือระบบเศรษฐกิจที่มีการทำงานแบบไม่เต็มเวลามากขึ้น ทำให้เกิดความไม่มั่นคงด้านงานสูงมากขึ้น เหมือนว่าให้ทำงานล่วงเวลามากขึ้นหรือเปล่า อ่า แล้วยิ่งใครทำงานบริษัทใหญ่นะครับ ต้องรู้ว่ามันจะมีผู้ถือหุ้นอยู่ด้วย คือจริงมันก็มีผู้ถือหุ้นทุกบริษัทนั่นแหละ แต่แค่ว่าถ้ายิ่งบริษัทใหญ่เนี่ยผู้ถือหุ้นก็ยิ่งมีส่วนสำคัญ เพราะว่าเออเขาบอกว่าในปีในยุค ห้าสิบหกสิบ ประมาณ ห้าสิบหกสิบ ปีที่แล้ว ผู้บริหารจะบอกว่าจะต้องรักษาสมดุลระหว่างพนักผลประโยชน์ของพนักงานลูกค้าและผู้ถือหุ้น แต่ในปัจจุบัน ขึ้นอยู่กับผู้ถือหุ้นอย่างเดียว เขาเป็นคนให้เงิน บางบริษัทนี่ใหญ่โตขึ้นมาได้เพราะว่าผู้ถือหุ้นให้เงินมาลงทุน ฉะนั้นแล้วบางทีผู้ถือหุ้นเนี่ยเขาก็เกือบจะเป็นเจ้าของบริษัทอยู่แล้ว เพราะเหมือนเหมือนแบ่งในหนึ่งบริษัทเนี่ยเขาจะมีสัดส่วนว่าเจ้าของจะมีส่วนถือหุ้นกี่เปอร์เซ็นต์ ผู้ถือหุ้นได้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย ก็ถ้าผู้ถือหุ้นเป็นจำนวนมากเขาก็กดดันเจ้าของไง มันก็ไม่ได้แปลกนะกับระบบสมัยนี้ เพราะว่าอ้าวเหมือนเราเกิดมีเงินเก็บเงินมามีเงินเหลือแล้วเราก็เลยไปลงทุนกับบริษัทไหนเราก็ถือว่าเป็นผู้ถือหุ้นนะ แล้วเราก็ต้องคาดหวังจะได้ผลตอบแทนใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าบริษัทเขาไม่โตเลย แถมยังกำไรก็ไม่ค่อยจะมีแล้วเราจะยังไงอะเงินของเราที่แช่ไปในนั้นเราก็ ก็ ก็อาจจะถอนออกหรือว่าอาจจะกดดันว่าให้ทำให้มันดีกว่านี้ ยกตัวอย่างเช่นในธนาคารเพื่อการลงทุนมีพฤติกรรมแพร่หลายของพนักงานที่ทำงานติดกันเป็นเวลานาน ก่อนจะกลับบ้านไปอาบน้ำแล้วกลับมาทำงานต่อ ด้วยระบบการทำงานเช่นนี้ พนักงานหลายคนลงเอยด้วยการติดยา หันไปเสพโคเคนและยาเสพติดอื่นๆ เพื่อจะได้ไม่หลับและทำงานต่อได้ อยากจะรู้ว่าถ้าทำงานยิ่งนานนี่คือมันคือยิ่งได้เงินเยอะหรือยังไง หรือว่าก็เงินเท่าเดิมแหละ แต่ว่าเขาบังคับ ก็ขึ้นอยู่กับทุกคนนี่คือได้ผลกระทบเหมือนกันหรือเปล่า ก็อย่างที่บอกขึ้นอยู่กับว่าทำอาชีพอะไรใช่ไหม พนักงานในโรงงานนักบินและคนขับรถบรรทุกอาจมีกำหนดชั่วโมงการทำงานอยู่ จะทำไม่กี่ชั่วโมงไม่เกินกี่ชั่วโมง แต่มีหลายอาชีพที่ไม่มีการกำหนดชั่วโมงการทำงานเลย ในหนัง เอ่อ ในหนังสือนั้นเขาบอกว่าการอ้างว่าการทำงานเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับที่ห้า ซึ่งอาจจะแย่กว่านั้น และผู้ว่าจ้างต้องเป็นผู้รับผิดชอบ รัฐบาล แต่รัฐบาลก็ไม่ทำอะไรเลย คือรัฐบาลเองก็ต้องการให้เศรษฐกิจโตอย่างเดียว ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าได้มาดูฐานรากไหมว่ามันเกิดจากการที่คนทำงานหนักเกินไปหรือเปล่า เอาเป็นว่าเราไปเปลี่ยนเรื่องนั้นไม่ได้ เพราะเราเป็นคนเลือกเองว่าเราจะทำงานนี้ เขาไม่ได้มาบีบคอเราให้ทำงานนี้ถูกไหม เออ เราอาจจะไปมีภาระเรื่องผ่อนบ้านผ่อนรถหรืออะไรที่ทำให้เราจำเป็นต้องต้องก้มหน้าก้มตาทำงานตรงนั้น ฉะนั้นเราเป็นคนเลือกเอง ฉะนั้นถ้าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนที่ตัวเราเอง ไปเปลี่ยนที่คนอื่นไม่ได้ จะไปบีบคอเจ้าของหรือนักการเมืองให้ทำก็ไม่ได้ เนี่ย แล้วพนักงานจะเปลี่ยนสภาพการทำงานยังไง ก่อนอื่นพนักงานทุกคนต้องรับผิดชอบสุขภาพร่างกายตนเอง หากคุณทำงานในที่ที่ไม่ให้คุณมีความสมดุลระหว่างชีวิตส่วนตัวและการทำงาน คุณต้องลาออก คือมันเป็นการตัดสินใจที่ยากมากๆ โดยเฉพาะถ้ายิ่งมีภาระ ภาระหนี้สิน ซึ่งบางคนก็บอกว่าไม่อาจจะลาออกได้ คือลาออกไม่ได้ ถ้าลาออกก็กลัวว่าจะหางานใหม่ไม่ได้ หรือหาได้แต่ว่าไม่ได้เงินเยอะเท่าตอนนี้ เขาบอกว่าหากคุณอยู่ในห้องที่เต็มไปด้วยควัน คุณก็จะพยายามหาทางหนีออกจากห้อง เพราะรู้ตัวว่ามันจะส่งผลร้ายแรงต่อคุณ แต่ว่าอันนี้คือมันเหมือนมันมีควันที่มองไม่เห็น แต่ว่ามันเป็น ไม่ได้ส่งผลทันทีเราก็เลยยังไม่ยอมออกมั้ง ทุกคนต้องเรียกร้องให้มีกฎหมายต้องเคลื่อนไหวเรียกร้องร่วมกันคืออะไร ครับก็ออฟคิดว่าขึ้นอยู่กับสถานภาพของสถานภาพของเรานั่นแหละ ถ้าเรารู้สึกว่ามันมีแต่แย่กับแย่และแย่ เราต้องตัดสินใจเปลี่ยนอะไรบางอย่าง ก็ไม่ควรจะทนอีกต่อไป หมายถึงว่ารายได้เนี่ยมันคุ้มกับเวลาที่เราให้ไปไหม ถ้ารู้ตัวว่าไม่คุ้ม แต่บังเอิญเราไม่กล้าเปลี่ยน เพราะเรากลัวว่าจะหางานอื่นไม่ได้ หรือหรือหาได้แต่ได้น้อยหรืออะไรเงี้ย แต่มันไม่มีอะไรดีเลยนะ มันควรควรจะเปลี่ยนมันโอกาสมันมีอย่างอื่นอยู่อีกเสมอ แต่ถ้าวันนี้เรารู้สึกว่ามันมันคุ้ม มันคุ้มแต่มันแค่เครียด ก็คงต้องเขาเรียกตั้งเอาไว้ว่าสักวันหนึ่ง ถ้ามีช่องทางอื่น เราก็อาจจะไปทำในสิ่งนั้น ค่อยๆปรับ ค่อยๆเปลี่ยนกันไป คงจะมีน้อยคนมากๆที่ได้ทำในสิ่งที่โอ้ทั้งคุ้มมาก ทั้งไม่เครียดเลย ทั้งมีความสุขตลอดเวลา มันก็มี แต่ว่ามันคงจะเป็นส่วนน้อยมากๆ ซึ่งคงต้องค้นหา แต่ว่ามันจะมีแน่นอนนะครับ คือสรุปจากเรื่องนี้นะครับ งานกำลังฆ่าเรา เสียชีวิตจากการทำงานนี่ไม่ใช่จากงานโดยตรง แต่ว่าเป็นความเครียดสะสมจากการทำงาน ซึ่งอาจจะส่งผลต่อสุขภาพไปเรื่อยๆ หรืออาจจะเป็นด้านด้านสุขภาพจิตที่ทำให้บางคนตัดสินใจปลิดชีวิตตัวเองครับ ก็ตอนนี้ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ